สิ่งที่อยากชวนคุย สิ่งที่อยากชวนคิดในแต่ละอาทิตย์กับ Lighthouse Talk หมวกครับ
และพัดโบกครับ
ครับ สัปดาห์นี้ก็เป็น สัปดาห์แรกของเดือนกุมภา
อืม
ต้องบอกว่าเป็น ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแต่ก็เดี๋ยวเราจะหยิบยกประเด็นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเลือกตั้งเดี๋ยวค่อยมาพูดอะไรอันนั้นว่ากันแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราเจอนอกจากเรื่องของการเลือกตั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราไปเจอข่าวหนึ่งอันนี้จะเป็นข่าวของวงการหนังฮอลลีวูดเนาะ
อืม
ต้องบอกว่าถ้าใครรู้จัก composer ที่เรียกว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วในปัจจุบัน หรือว่าจัดเป็นอันดับ rank ต้นๆแล้วกัน
อืมเขาไม่ได้มีแมตช์แข่งเก็บคะแนนนะเราไม่รู้หรอก
ยังเขา ยังมีตัวแบบอยู่ยังมีตัวอยู่ แต่ทีนี้
มีตัว top อยู่
ตัว top top แต่ว่าตัว top top เนี่ยก็คือ
อ่ะก็คือฮันซิมเมอร์
Hans Zimmer คนนี้เป็นตัว
ฮันซิมเมอร์โอเค
top ตัวพ่อในวงการ composer
ฮะ
คือที่อยากจะเล่าก็คือ ก่อนหน้านี้จะมีคนหนึ่งก็คือจอห์นวิลเลียมนะครับที่จะเป็นตัวท็อปในวงการ ซึ่งจอห์นวิลเลียมเนี่ยเขาทำ compose เพลงให้หลักๆก็คือสปิลเบิร์กเกือบทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น Indiana Jones Schindler's List
อืม
Jurassic Park
อืม
Jaws อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะทำเรื่อง Star Wars ให้จอร์จลูคัสด้วย ทีนี้ความน่าสนใจก็คือจอห์นวิลเลียมเนี่ยเขามาอยู่ในยุคของเด็ก Gen Y นิดนึง ก็คือเป็นผู้ประพันธ์เพลงให้ Harry Potter หนังสือ Harry Potter จาก J.K. Rowling ทีนี้ต้องบอกว่า มันเป็นเพลงที่คนติดหูอะไม่ว่าเราจะไปสวนสนุกไป Harry Potter นะ
อืม
หรือดูหนัง Harry Potter ตั้งแต่ตัวโลโก้ Warner Brothers ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ จะเป็นเพลงนี้
มันเพลงไอ้ตัวธีมขึ้นมา Hagrid theme มันก็จะขึ้นมาแล้ว
ตื้อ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 ดื้ออย่างเงี้ย
ใกล้ใกล้ละใกล้ละใกล้
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วใช่ไหม
นี่ไปซ้อมมาหลายรอบมากเลยนะใช่ป่ะ
<laughs>
รู้สึกไปซ้อมมาอ่ะแต่ประเด็นคือปัจจุบันจอห์นวิลเลียมเขาเสียชีวิตไปละตุยไปละ
อ่ะ อ่าฮะ ครับ
ก็ ที่
ซึ่งจริงๆแล้วจอห์นวิลเลียมกับ Hans Zimmer เนี่ยในความคิดพี่นะอารมณ์เหมือนแบบเหมือนสตีฟจ็อบส์กับอีลอนมัสก์
อืม
ใช่ไหมแบบคนหนึ่งก็เก่งทั้งคู่อ่ะเป็นเจ้าของบริษัทที่แบบ top top ของโลกทั้งคู่แต่ว่าคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
เราว่าเหมือน Microsoft มากกว่าบิลเกต
บิลเกตเอาบิลเกตก
บิลเกตกับ
ับ
สตีฟจ็อบ
สตีฟจ็อบส์เลยเหรอ
เพราะว่า
เขาอายุเท่ากันเหรอ
ไม่ได้เท่ากันหรอกแต่แค่บิลเกตแค่เราเปรียบเทียบคือบิลเกตเขาจะมีความเป็น
อืม
หนุ่มเนิร์ด
อ๋อเอาทางนั้นใช่ไหม
แบบ เป็นแบบทางการนี่หน่อยคือจอห์นวิลเลียมสไตล์การประพันธ์เพลงอ่ะเขาเป็น classical
อืมใช่
เป็น full orchestra อะไรอย่างนี้อย่างที่เราได้ยินได้เห็นอย่างในของ
อืม
Harry Potter อย่างเงี้ยเนาะ
ถ้าแบบชัดๆเลยอ่ะคือ
ทีเนี้ย
Star Wars ที่เป็นออร์เคสตราใหญ่
แต่ว่าอย่าง Hans Zimmer เขาเคยเกริ่นให้สัมภาษณ์ไว้เลยนะ เนี่ย ตอนสมัยทำ Interstellar มั้ง
ๆอืม
หนังอวกาศอะหนังอวกาศอะทำไมคนแต่งเพลงทุกเรื่องอะต้องใช้เพลง
อ่ะฮะ
classical ผมไม่เข้าใจ
อืม
เขาบอกว่าเพลง
บอกว่า
อยู่อวกาศมันควรเป็นอะไรที่มันล้ำเป็นเทคโนโลยีเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้สิ
อืม
ซึ่งมันก็จะเห็นได้ในผลงานนะของตัว Hans Zimmer เองแล้วก็ได้การเอา
อ่ะฮะ
หรืออย่างในเรื่อง Dune นะที่แบบ
อืม
เขาค่อนข้างที่จะ adapt เครื่องดนตรีหลากหลายแล้วให้มันเหมือนเข้า กับบริบทของหนังอะได้แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้หรอกเพลงหลายๆเพลงไม่ว่าจะเป็นจอตีมเองก็ตาม Star Wars เองก็ตามจอห์นวิลเลียมทำให้มันเข้าหูอะแล้วเราจะนึกถึงเพลงอย่างนั้นตลอด
ใช่เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับพอได้ยินเพลงเนี้ยปุ๊บอะรู้เลยว่าเป็นเรื่องอะไร
ถูกไหม ใช่แล้วแบบแค่โน
นึกถึง character ออก้
ตไม่กี่คีย์อ่ะ
อ่า
เออ
น้อยมากนะ
มันภาพมันเห็น พอได้ยินเพลงอะไรเงี้ยที่หลังแล้วภาพมันเห็นนะ
อย่างจออะเป็นโน้ตสองตัวสลับไปสลับมาแต่เป็นเล่น
เออ ใช่
rhythm เอาอะ
อืม
อืม
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วมาเล่าทำไมนะเกี่ยวอะไรกันก็คือ HBO ถ้าใครหลายคนทราบกำลังจะมีHarry Potter Series อยู่ถูกปะ
โอ้ย
ก็แต่ปัจจุบันจอห์นวิลเลียมไม่อยู่แล้ว
อืม
คนที่มารับงานสานต่อแทนก็คือคุณลุง Hans Zimmer คนนี้เนี่ยแหละ
อืม
คนก็ตั้งความคาดหวังไว้ประมาณนึง คือในเรื่องของฝีมือไม่มีใครกังขาแต่ก็กำลังแบบที่สงสัยแบบช่วยเก็บธีม main หลักไว้ให้หน่อยนะอย่าแบบอย่าลื้อไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจว่าสุดท้ายแล้วอะHarry Potter Series ชุดใหม่อะมันจะแบบพลิกเปลี่ยนไปเลยไหมหรือยังคงธีมเดิมเอาไว้บ้าง
อืม คือน่าสนใจนะปกติอย่าง Hans Zimmer เขาก็จะเป็นทำเพลงที่เป็น original ของเขาเลยเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเหมือนกับ ถ้าจะไปเปลี่ยนเพลง Harry Potter อะให้เป็น sound อื่นอะ มันก็ไม่ใช่ป่ะมันก็ต้องแบบเอาของคนสิ่งที่มีอยู่แล้วมา
อืม
adapt หรือดัดแปลงทำอะไรสักอย่างน่าสนใจ
อืมอืม แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเขาจะคือสไตล์ Hans Zimmer เขาค่อนข้างที่จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไง
อืม
เออใช้เป็นแบบ synthetic อะไรเงี้ยแต่มัน จะบอกทั้งหมดไหมก็ไม่เชิง เพราะว่าถ้าอย่าง Pirate of the Caribbean เนี่ยที่เขาประพันธ์
อืม
มันก็
อ่า
ยังเป็นออเคสตราที่แบบเขาก็ คงมีอะไรอยู่ น่าจะได้เห็นความน่าสนใจแล้ว magical อยู่ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ
อืมแต่ว่าอย่างจุดเด่นของ
อ่ะ
Hans Zimmer ที่รู้สึกได้เลยนะเวลาดูหนังก็คือเวลาดูหนังเขาอะเพลงจะไม่โดดเพลงจะไม่โดดขึ้นมา
อืม
จนกระทั่งหมวกพูดถึงเรื่อง Pirates of Caribbean เนี่ยแหละ <laughs> เป็นหนังเรื่องเดียวที่
เพลง
ให้ความรู้สึกเหมือนจอห์นวิลเลียมแต่ง ที่เหมือนกับว่าพอได้ยินโน้ตดื้อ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 น่ะก็คือแบบเฮ้ย
อืม
Pirate มาเลยอ่ะ
อ่า
อืม
แต่มันยังมีอีกหลายอย่าง Gladiator ก็ตามทีอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าเพลงเรื่องอื่นน่ะจะรู้สึกจะไม่
Inception
ยังไงดีจะรู้สึกว่าเพลงมัน blend เข้าไปในหนัง
อ่า
มันไม่รู้สึกถึงเพลงอ่ะแต่ถ้าเป็นจอห์นวิลเลียมเนี่ยจะคือรู้สึกโหเพลงมันถาโถมอ่ะ
อืม อืม
อืม
โอเคก็
ประมาณนั้น รอดูรอดู
จาก Harry Potter เราไปข่าวของ Star Wars กันนิดหนึ่ง ก็คือแฟนคลับ Star Wars น่าจะรู้กันแล้วแหละ เราก็น่าจะรู้สึกโล่งใจนะครับ
ครับ ลุกขึ้นยืนตบมือ
ที่สุดท้าย ไปเสียที <laughs> ก็หลังจากที่ดิสนีย์ได้ซื้อ licensing ของ Star Wars หรือ Lucasfilm เข้ามาเนี่ย แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยว่า เฮ้ย มันไม่ตรงใจหรือไม่ถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสโวก็ตามความสิทธิเท่าเทียม แต่เอามายัดเยียดในหนังจนแบบเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างแรงก็คือคนที่ดูแลหรือเป็นเหมือนแค่ CEO เนอะเป็นประธานที่ดูอันเนี้ยก็คือแคทเธอรีนเคนเนดีเนี่ย ได้ประกาศออกมาแล้วว่าเขาได้ ก้าวลงสู่จากตำแหน่งที่ในการดูแล Lucasfilm ซึ่ง Lucasfilm ก็เป็นพวกแฟรนไชส์ Star Wars ทั้งหมดแหละ Universe โดยในต้องบอกว่าอะไรอ่ะ
อืม 14 ปี
14 ปี
อืม
ที่อยู่กับมันมาปลุกปั้นมันมา ทีนี้ความน่าสนใจก็คือ ใครที่จะขึ้นมาแทนเธอนะฮะ
อืม
แล้วก็ทิศทาง direction ของตัว Star Wars Series จะเป็นยังไงต่อไปอันนี้ก็น่าติดตามเหมือนกัน
เอาผลงานก่อนดีกว่าผลงานของเขาเนี่ยก็คือการ สร้าง Star Wars ภาค 7 8 9
อ่า
เพิ่มขึ้นมา
อืม
ครับ แล้วก็ซีรีส์ทั้งหลายที่อยู่ใน
ครับ
Disney Plus
อ่า
ที่เรารู้ๆกัน
ก็มีอโซกะม
ที่เรารู้ๆกัน
ี หลายอย่างก็แต่จริงๆ
อืม
Star Wars ที่คนดูแล้วคนไม่ด่าก็จะมีแค่ Mandalorian
ลก
กับ Rogue One ไม่ใช่ Rogue One สิ Andor
Rogue One Rogue One ด้วยก็คือ
มี
Andor อ่ะมันเป็น
ส่วนหนึ่งของหรอก
ส่วน ที่ต่อกันอ่ะจาก
อืม
Rogue One
เออที่คนไม่ค่อยด่านอกนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็น
อืม
negative เกือบหมดเลย
ใช่
อืมไอแอนิเมชันสั้นๆน่ะ
ดี
ไม่ได้น่าเกลียดนะเอาจริงแบบ
ไม่จริงๆเขาม
5 นาทีอ่ะมันไม่ได้ดูน่าเกลียดนะ
ันไม่ได้น่าเกลียด มันไม่ได้น่าเกลียดหรอกแต่ว่าส่วนมากเขา คือ ในความรู้สึกของแฟน Star Wars นะคือรู้สึกว่ามันไม่ใช่ด้วยความที่เนื้อเรื่องอ่ะคือ ลูคัสใช่ไหมลูคัสเป็นคนแต่งถูกปะมันก็เป็นเหมือนแบบเขาก็อิงมาจากนิยายจีนนิยายคาวบอยอะไรเงี้ยมันจะเป็น
อืม
ต่อสู้กังฟูกับแบบใช้พลังกำลังภายในอะไรเงี้ยแต่เป็นในแนวอนาคตอวกาศใช่ป่ะมันก็จะออกแนวผู้ชายผู้ชายหน่อยอ่ะ
อืม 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 อืม
พอผู้หญิงขึ้นมาไม่ได้ bias เลยนะพอผู้หญิงมาคุมอ่ะ เนื้อเรื่องโทนอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปอ่ะมันไม่เหมือน
มันไม่ตอนนั้นมันมีอิงกับกระแสการเมืองของที่ของสหรัฐเองด้วยก็คือ
อ่า
เรื่องของกระแส woke ของดิสนีย์ที่มัน woke ที่มันต้องแบบความเท่าเทียมความอะไรสารพัดอะไรเงี้ย
ต้อง diversify อืม ผู้หญิงต้องเป็นนายพลได้ผู้หญิงต้องเป็นตัวเอกได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือว่า หรือว่าความ มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงอ่ะมันมีเรื่องของ เชื้อชาติ ผิวสี
อ่าโอเค
ด้วยเออมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะเออ
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องเพศอ่ะเออก็แต่ก็
นั่นแหละครับคือผลงานของ แคนเนดี
อ่า เขาอยากจะตีโจทย์ออกไปให้มันกว้างขึ้นครอบคลุมขึ้นแต่มันอาจจะแบบ
อืม
สูญเสียตัวตนอะไรบางอย่างเกินไป
ของหนัง
หรือมันก็เลยทำให้แบบ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะหลุดไปนิดนึงอ่ะเออเออหลุด
เสียของดีกว่าเรียกว่าใช้ชื่อแฟรนไชส์ได้เสียของนั่นแหละ
อืม อืม
ก็หวังว่าคนที่มาทำรับหน้าที่นี้แทนต่อก็จะสานต่อ
อืม
<laughs> สานต่อปณิธานของลูคัส
อืมอ่ะแล้วก็
คาดหวัง
มีสัปดาห์นี้ มีเรื่องอะไรที่อยากเล่าที่ผ่านมาไหม
มี
การเปลี่ยนแปลง
อย่างหนึ่ง ก่อนจะไปถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็มีหนังเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าเขากล้าหาญมากในปลายปีที่แล้วที่ออกมาตีกับอวตาร ซึ่งก็คือเรื่อง Housemaid
อ๋อไม่แต่มันเข้ามาเหลื่อมๆหน่อยนะมามกรา
มัน แต่มันก็ชนกันอะมันเหมือนอวตารเข้าอาทิตย์นึงอีกอาทิตย์นึงก็ Housemaid ต่ออย่างเงี้ย
อ่า
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถแบบทำรายได้ไปแบบประมาณ200กว่าล้านเหรียญ
โอ้
200ครับ ก็คือว่าก็คุ้มทุนไปแล้ว
อืม
แล้วก็คาดหวังได้เลยว่า ภาค2ภาค3น่าจะมาต่อแน่นอน
เอามันเป็นหนังสือมีหลายภาคเหรอ
ใช่ใช่หนังสือมี3เล่ม
อ๋อ
ก็คือจะเป็นตัวเอกตัวเดิมอ่ะตัวเอกของเรื่องเนี้ย
ไปดูมายัง
ดูแล้ว
อ๋อนี่ว่าอยากจะหาเวลาไปดูอยู่
นางเอกของเรื่องอ่ะเขาจะเป็น housemate ใช่ไหมก็คือจะไปทำงานในบ้าน
ครับ
แล้วก็จะไปพัวพันกับเหตุการณ์หนึ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ประหลาดๆหน่อยในบ้านนั้นน่ะแต่ไม่ได้เป็นหนังผีหรืออะไรนะ
อืม บ้านหลังเดียวเหรอหรือว่าบ้านหลายหลัง
บ้านหลังเดียวบ้านหลังเดียว
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะเหมือนแก้ปัญหาเคลียร์ปุ๊บจบเล่มหนึ่ง เล่มสองก็ย้ายบ้านย้ายทำงานไปอีกบ้านหลังหนึ่งเจอปัญหาใหม่แก้ปัญหาอะไรเงี้ย
อืม
เล่มสามก็เหมือนกัน
อืม
ทีเนี้ยก็คาดหวังได้เลยว่าโอ้โหความดีงามของเรื่องนี้นะครับ ซิดนีย์สเวนนี่ก็จะอยู่กับเราไป3ภาคแน่นอน
อืม
ครับ
โอเค อันนี้อยากดูคนนี่ไม่ได้อยากดูหนัง
โหของดี
<laughs> ของดี
ของดี
โอเคได้
ซิดนีย์สเวนนี่อแมนดาเซอร์เฟส
อ่ะ
ยินดีด้วยกับหนังเรื่องนี้ ถ้าอีกเรื่องนึงที่อยากจะแชร์ไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้าหรืออะไรนะครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลง
คือเปลี่ยนแปลงจริง
จะเล่นมุกนี้ให้ได้ก็คือเปลี่ยนแปลงจริงก็คือ
ๆเปลี่ยนแปลงสีฟัน
ใช่เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้า
อ่า
ก็เลยจะพอใช้แล้วรู้สึกดีก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะ
มันดียังไงอ่ะ
เอาเรื่องที่มาก่อนว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะเพราะว่าเราไปวิ่งต่างจังหวัดเงี้ยแล้วก็ไปอยู่กันแบบเป็นห้องเช่าหลายคนอ่ะ5 คนแล้วก็มีห้องน้ำ รวมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะมีเห็นรุ่นพี่เขาแบบ ถือแปรงสีฟันไฟฟ้ามาอืดกับแบบมอง
ก็เลยอยากอืดอืดอืดบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เลยถามว่ามันดีเหรอมันแปรงแล้วมันสะอาดจริงเหรอพี่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเนี่ยก็ใช้มาสักพักนึงแล้วนะใช้มาเป็นปีแล้วนะก็ดีนะ
อ่า
ดีกว่าแปรงสีฟันธรรมดา
เขายื่นให้เลยปะ
เฮ้ยมัน
ลองสิพัดโบก
ลองได้ด้วยเหรออ๋อพี่มีอยู่
<laughs> อืด อ่า
แล้วซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เมื่อนานเมื่อเทคโนโลยีนี้มันเพิ่งออกมาใหม่ๆอ่ะ ก็เคยคิดจะซื้ออยู่แต่ว่าราคามันแบบ
อืม เออสำหรับเรา
รุนแรงเหลือเกิน
แปรงสีฟันไฟฟ้าคือแปรงสีฟันที่ราคาแรงมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบมองข้ามแต่ตอนหลังเห็นคนใช้เยอะบ้างนะ
อืม
ก็เออประจวบกับเริ่มมีเงินอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออก็ลองดู
เอ้า หมวกก็เปลี่ยนเหมือนกันอ่ะ
เปลี่ยนเหมือนกัน
เฮ้ย
เออ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เป็นความบังเอิญเออมันเป็นความบังเอิญหรือว่าเทรนด์มันมา
ไม่รู้หรือเราโดน โฆษณาอะไรจาก
AI อะไรไม่แต่เห็นเพื่อนหรือว่ามีคนรอบตัวก็ใช้เรื่อยๆก็เริ่มแบบมีคนใช้แต่ก็แบบ
อ่า
ก็มีคนบอกว่าดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผ่านมาคือไม่ได้สนใจอะไรมากไงแต่ว่า
อ่า
ในรอบปีที่ผ่านมา แปรงสีฟันก็เปลี่ยนเรื่อยๆหมายถึงเปลี่ยนคือใช้แปรงยังใช้แปรงมืออยู่แต่เปลี่ยนยี่ห้อบ้างเปลี่ยนรูปแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เออแต่มันก็ มีโอเคบ้างไม่โอเคบ้างมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์มากก็เลยแบบเอ้ยก็ อ่ะลองมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็หลักพันต้นๆเนาะ
อ่า ใช่คือวิธีพูดเราเนี่ยเหมือนสปอนเซอร์เข้ามากเลยนะรู้ป่ะ
เออ อืม เหรอ
วิธีเรียบเรียงเนื้อเรื่องเข้ามาในตรงเนี้ยปุ๊บโอ้โหจังหวะนี้คือสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ยังไม่มีนะครับเข้าได้นะ
เออ
ก็ นั่นแหละเดี๋ยวนี้มันก็ราคาถูกลงอย่างที่หมวกบอกเนาะแต่ก่อนคือแบบ 5-6 พันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็หลักพัน
อืม
พอมาใช้ปุ๊บก็รู้สึกว่าเออว่ะเฮ้ย มันดีกว่าเราแปรงเองอะแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับ ตอนใช้ไหมขัดฟันอะไม่แน่ใจนะว่ามันไม่รู้มันแทนได้หรือเปล่านะแต่ตอน ไปทำฟันอะหมอก็จะย้ำว่าให้ใช้ไหมขัดฟันไหมขัดฟันเพื่อที่จะเอาคราบหินปูนออกอย่างนี้ใช่ป่ะ ก็นั่นแหละพอใช้ไอ้แปรงสีฟันไฟฟ้ามาจืดจืดจืดที่ฟันทุกซี่อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันเออว่ะมันดีอะแล้วมันก็ไม่เห็นคราบเสร็จแล้วก็ไปแปรงข้างหลังฟันได้อะ
อืม
แปรงข้างหลังฟันได้นี่คือชอบมากนะเพราะว่าปกติแปรงฟันแล้วก็ไม่ได้แปรงที่องศานั้นอยู่แล้ว
อืม ไม่ถึงทั่วถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช่
แต่ความน่าสนใจครั้งแรกถ้าประสบการณ์ที่ได้ใช้คือมัน feel เหมือนแบบเฮ้ยเหมือน คลินิกทำฟันที่หมอใช้เครื่องกอฟันอะเออที่เออที่แบบขัดเลยนี่หว่าแบบเฮ้ยมัน
อ๋อไอ้อืดอืดนั่นนะ
feeling เดียวกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกจริงๆก็คือแบบเออก็น่าจะสะอาดขึ้นแต่ก็แอบกลัวว่า
ความถี่เดียวกัน
ใช้ไปบ่อยๆด้วยแปรงที่มันแรงอะนะบางทีเราก็แบบฟันจะสึก
อันนี้ก็
อะไรไหมเนี่ย
เลือกแปรงที่มันหัวแปรงที่มันเบาอ่ะไม่ใช่หัวแปรงที่แบบมันมี
เออ
hard soft อะไร medium อะไรใช่ไหม
อ่า
ก็เลือกแบบนั้นก็กลัวเหมือนกันตอนใช้ครั้งแรกนี่คือเลือดออกเลือดออกเลยนะ
ใช่
เลือดออกที่เหงือก
เออทุกคนก็เลือดออกหมด
จริงปะเนี่ยอ๋อ
ก็เป็นเหมือนกันเออ
เออแล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็นไรปะวะอะไรเงี้ย
ไม่ทำไม เออ
แล้วพอแปรงวันต่อๆไปก็เออดีขึ้นก็แนะนำถ้าเกิดใครกำลังตัดสินใจอะไรอย่างงี้เนี่ยก็ไปลองหาดู
อ่า แรงมาก เออ อืม
มัน work มัน work
อืม
อีกเรื่องนึงที่อยากพูดถึงเนี่ยก็คือตอนนี้มันเป็น ฤดูกาล ท้ายๆและของฤดูกาลงานวิ่ง
อืม
เพราะว่างานวิ่งใหญ่ๆตั้งแต่ต้นปีมาอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะมีพวกจอมบึงมาราธอนใช่ไหม
อืม
มีโพคาริรันมีขอนแก่นมาราธอนมีบุรีรัมย์มาราธอนเป็นงานที่จะเริ่มตอนต้นเดือนมกราเนาะแล้วก็หลังจากนี้ไปช่วงมีนากุมภามีนาเนี่ยก็จะเป็นงานพวก
อืม อืม
10K ในเมืองละถ้าสำหรับคนกรุงเทพเนาะ
อืม
ก็มันใกล้จะปิดซีซั่นแล้วแต่จากอีเวนท์ที่ไปจอยมาทั้งหมดเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คนไทยวิ่งดีขึ้นว่ะ
อืม
คนไทยวิ่งดีขึ้นมากๆเลยนะ
อืม
อย่างเช่นอย่างตอนไป โพคาริรันเนี้ย ปกติวิ่ง 21K อ่ะนี่จะวิ่งประมาณ pace 6-7 อะไรประมาณนี้นะ
อืม
ตอนช่วงเลย16กิโลไปอ่ะ ปกติจะเห็นคนเดินเยอะมากแบบเดิน 50% น่ะ
อืม
แบบหมดแรงแล้วอ่ะ
อืม
แต่ปีเนี้ยคนเดินเหลือประมาณ 10% น่ะทุกคนวิ่งหมด
อ๋อ
อืม
คือมีพัฒนาการ
ใช่รู้สึกอย่างนั้นแล้ว top 100 top 100ชาย top 100หญิงเนี่ย คือชั่วโมง40นะอันดับ100อ่ะอันดับ100 คือชั่วโมง40อ่ะ
อ่า อ่า
คือเร็วมากอ่ะ
คิดว่าเป็นกลุ่มที่เข้ามาใหม่หรือกลุ่มเดิมที่เขาฝึกกันมานานแล้ว
ทั้งคู่
ทั้งคู่เหรอ
กลายเป็นเหมือนกับว่าการมาของอินฟลูเอนเซอร์นะไม่เป็นหลายๆคนเตทีแมนดาวพี่แอนทองประสมอะไรพวกเนี้ย
อืม
อันนี้หรือว่าคนที่เป็น influ ที่เกี่ยวกับการวิ่งมา
ส่งผลเยอะใช่ไหม
ส่งผลเยอะแล้วก็เขามาพร้อมกับ เดี๋ยวนี้มันมีการแชร์เรื่องโปรแกรมซ้อมหรือวิทยาศาสตร์การกีฬากับซ้อมวิ่งอ่ะเยอะ
อืม
เยอะขึ้นเยอะ
อ่า
แล้วก็ทุกคนเข้า access ได้ง่ายแล้วเราสามารถใช้ Gemini หรือว่า ChatGPT อย่างเงี้ยในการถามตารางซ้อมเลย
อ่า
โดยการเหมือน
ให้ออกแบบซ้อมให้หน่อย
ใช่เราสามารถแบบว่าเอา PDF หนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นตารางซ้อมเงี้ย
อืม
ยัดใส่เข้าไปใช่ป่ะแล้วก็โอเคให้ออกแบบตารางซ้อม ของเราอ่ะ
อืม
โดยใช้ข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้
อืม
แล้วก็ ในระหว่างวันน่ะเราก็สามารถแคปสมมติใช้ Garmin ใช่ป่ะแคปหน้า
อืม
Garmin น่ะผล
อืม
กราฟหรืออะไรเงี้ย แล้วก็แปะไว้
อืม
แล้วก็ช่วยวิเคราะห์
อืม
<laughs> อันนี้หน่อยแล้ว
อืม
ช่วยปรับตารางอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมัน work นะ
อืม
AI ก็ช่วยได้แต่ว่าอาจจะต้อง cross check กับโค้ชตัวจริงอีกหน่อย
อืม
กลายเป็นทุกคนวิ่งกันดีขึ้น
อืม เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงสุขภาพ
ใช่
ทีนี้มีคำถามว่าถ้า รัฐบาลใหม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร <laughs> ไม่ใช่ ไม่เชิงไม่เชิงว่าเอาคืออยากจะ
วนมาการเมือง เขาต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละ
ถามว่า ถ้าสมมุติ ไหนๆมันจะเลือกตั้งแล้วเนาะเลยอยากชวนคุยว่า ในเรื่องของเชิงการท่องเที่ยวกับถนนอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่แบบมองไว้หรือว่าแบบ
อันนี้จะหลีดเข้าพระรามสองแล้ว
ที่อยากให้มีปะ ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็ปล่อยให้เขาทำไปละ
<laughs> ท่องเที่ยวกับถนน ท่องเที่ยวกับถนนคืออะไรถนนท่องเที่ยว
เออ ไม่ ท่องเที่ยวมี อะไรในเชิงท่องเที่ยวที่รู้สึกแบบเฮ้ยอันเนี้ย รัฐบาลควรสนับสนุนไหมนะ กับอีกประเด็นหนึ่งคือมันมีถนนเส้นไหนแบบอ่ะ อยากให้มันเชื่อมถนนเชื่อม อ่า ไม่ใช่เชื่อมภูเก็ตสิถนนเชื่อมสมุยเป็นต้นแต่เขาก็มีแผนจะทำอยู่แล้วแหละ
คำว่าถนนเชื่อมสมุยก็คือ
สะพาน
ออกสะพานข้ามไปเลยใช่ไหมขับรถ
จาก ข้ามไปเลยอะไรอย่างนี้ คือมีตรงไหนที่รู้สึกว่าเหมือนแบบอยากให้ทำหรืออะไรไหมหรือก็ไม่ก็แล้วแต่ก็ปล่อย ให้มันเป็นตาม nature ไป
ไม่อะไปเกาะอ๋อแต่ไปเกาะมันยากนะอย่างเช่นเกาะช้างอะไรเงี้ยมันก็ไกลอยู่นะ
อืม ไม่ก็เป็นอะไรก็ได้มันไม่ได้หมายถึงว่าต้องทำสะพานข้ามเฉยๆ
สมุย ไม่พอเป็นถนนเชื่อมแล้วมัน
อันนี้แค่ ชวนคุย ไม่สำหรับเราอาจจะไม่ได้มองเรื่องถนนอะ
อ่า
สมมติสำหรับเราอะเรามองว่า อยากให้รถไฟมันครอบคลุม
อ๋อโอเค
เป็นต้น อะไรอย่างนี้ ถ้ารถไฟครอบคลุมก็คือตอนนี้มันสร้างทางคู่นะก็สร้างมานานแล้วแต่ก็อยากให้มัน สร้างต่อไปแล้วเสร็จมันได้ใช้จริงๆอะ
หมายถึงรางคู่ใช่ไหมรางคู่
รางคู่รางคู่
จะได้วิ่งสวนกันได้ไม่ต้องหยุดรอ
ใช่แล้วก็ มันจะประหยัดเรื่องเวลาแล้วก็เฮ้ยถ้าแบบมันจะเป็นมิติใหม่มากเลยถ้าการรถไฟสามารถแบบ หาโบกี้ใหม่คือมันไม่ใช่แบบ รถไฟร้อนอ่ะหรือแบบจริงจังกับเรื่องการ
อืม
สถานีคือปัจจุบันน่ะขึ้นรถไฟนี่บางทีเรายังนึกไม่ออกว่าสถานีแม่ง ต้องไปเดินขึ้นตรงไหนแล้วมันก็เป็นสถานีแบบที่แบบ
อืม
ล้างๆแบบคนไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย ถ้ามันสามารถทำให้มันเดินทางครบได้อะหรืออย่างไม่ว่าจะเป็น แทรมภูเก็ต รถไฟขอนแก่นที่ซึ่งแบบเราได้ยินมานานมากหรือเชียงใหม่อย่างเงี้ยแต่มันไม่เคยเกิดสักทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ถ้ามันเกิดได้ นึกออกใช่ไหมว่า บางครั้งการเดินทางท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
เรานั่งรถไฟ ไป เชียงใหม่ หนึ่งคืน แล้วอย่างจากนั้นคืออะไรต่อสุดท้ายก็ต้องเช่ารถหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้ามันครอบคลุมขนาดแบบ สามารถนั่งใช้รถสาธารณะได้ครอบคลุมมันก็น่าสนใจมันก็ดูสะดวก
ก็คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเป็นรถไฟก็ได้ถูกไหมเป็นอย่างอื่นก็ได้ถูกไหม
อย่างอื่นก็ได้
อ๋อ
ครูซ เรือ มันเคยมัน
แทรม อะไรอย่างงี้
เคยมีโครงการแบบอะไรอะ แถว ระยองหรือ พัทยาหรือ
อืม
ชลบุรีอะแถวโซนนู้นอะ แล้วก็วิ่งวิ่งเป็นสามเหลี่ยมอะลงไปภูเก็ตลงไปอะไรเงี้ยอ่าวไทยเงี้ยแต่ปัจจุบันเหมือนไม่คุ้มทุนหรือคนไม่ใช้
อืมแต่เห็นด้วยนะเนี่ยเห็นด้วยกับประเด็นนี้นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพอเวลาเดินทางไป ไหนก็ตามอ่ะ จังหวัดไหนก็ตามอ่ะถ้าเราขึ้นเครื่องบินไปเรานั่งรถไฟไปมันก็จบเลยไงมันจบตรงนั้น
อืม
อ่ะบางจังถ้าไม่นับว่าบางจังหวัดรถไฟไม่ถึงอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันก็จะไปเที่ยวอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าเราอยากไปขึ้นเขาคิชฌกูฏเงี้ย
อืม อืม คือลองนึกดู
ก็นึกไม่ออกแล้วนะ ว่าจะเดินทางยังไง
มันก็ได้อีก feel นะการเดินทางด้วยรถไฟแต่ว่าแบบ
อ่า
หลายคนอาจจะไม่รู้สิอาจจะไม่คุ้นชินคือภาพลักษณ์รถไฟมันเป็นภาพลักษณ์ที่
อืม
ต้องบอกว่า
พอเป็น
ช้า
รถไฟไทยอ่ะ
เออช้าไม่ตรงเวลา
อืม อ่า
ธุรกันดารลำบากอะไรเงี้ยมันเลยเป็นภาพ
ใช่ใช่
image ที่มัน เออมันต้อง rebranding ใหม่
ต้องไปขึ้นรถไฟญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นน่ะรถไฟถึงทุกเมืองจริงๆ
นะ ใช่
ไปถึงทุกเมืองแล้วก็อ่ะอะไรอะไรที่แบบไปไม่ถึงจริงๆอ่ะก็ถึงใช้บัสแบบเต็มที่อ่ะนะ
อืม อืม
ก็จะทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้นแหละเอาจริง
อืมหรือการเดินทางของคนมันไม่ต้องไปอิงกับถนนหรือว่าทุกคนต้องมีรถขนาดนั้นไง
ๆแต่ในส่วนตัวแล้วอ่ะอยากเห็น สิ่งที่เทสลาอยากให้เป็นมากกว่า ก็คือรถทุกคันน่ะ
คือ ไม่ต้องมีคนขับ
มันแชร์มันคุยกันน่ะ
อ่า
ก็คือถ้ารถทุกคันคุยกันน่ะ แล้วเราสามารถเรียกรถจากแอปได้อะเหมือน Uber อย่างเงี้ยแต่เป็น
อ่า
เครือข่ายรถยนต์น่ะที่แบบคอยรับส่งเราไปสถานที่สักที่หนึ่งอ่ะพอส่งเสร็จแล้วก็ไปใช่ป่ะแล้วรถก็กลับไปเข้าภูกลางอ่ะ
อืม อืม ก็คือไม่ต้อง
มันก็ไม่ต้องมี
แท็กซี่
ใช่ไม่มีแท็กซี่ไม่ต้องมีรถไฟไม่ต้องมีอะไรเลยแค่เราก็เรียกรถจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง
ต้องมีคนออกมาประท้วง
<laughs> แน่นอน
อ่า
แต่ว่าอยากเห็นนะนั่นเป็นภาพที่อยากเห็นมาก
อืม แต่สุดท้ายมันหลีกหนีไม่พ้นหรอกถ้ามันมาไงมันก็มาถูกไหมแต่แค่ว่าคุณจะปรับตัวยังไง
เอาขั้นแรกให้รถทุกคันนะมันคุยมีโปรโตคอลคุยกันนะ
ให้ได้ก่อน
ให้ได้แค่ตอนนี้ไม่รถไฟฟ้าแล้วใช่ไหมจะเริ่มมีรถไฟฟ้าใช่ไหมหลังจากมีรถไฟฟ้าปุ๊บก็ต้องมีเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
เออ รถคุยกับรถได้แต่รถจะคุยกับคนขับมอไซค์ยังไง
ไม่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีไฟฟ้าเหมือนกันไง
อ่า
เสร็จแล้วถ้าคุยกันได้อะแค่เนี้ย
เออ
รถก็ไม่ชนแล้วอะ
อืม
แล้วถ้ามันคุยกันได้จริงๆอะ มันก็ไม่ต้องมีไฟแดงแล้วนึกภาพเวียดนามออกปะ
อืม
ที่แบบทุกคนรถทุกคันมีพลังจิตอะ
อืม
วิ่งพร้อมไปพร้อมกันเขาสี่แยกแล้วมันไม่ชนกันอะเออมันจะเป็นภาพนั้นอะ
เออ อืม
อ่า
อันนั้นน่าจะเปลี่ยนโลกอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่อยากเห็น
เหมือนสตีฟจ็อบส์เปลี่ยนโลกด้วยแอปพลิเคชัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ สุดท้ายก่อนทิ้งท้ายก็มีหนังเรื่องหนึ่งที่จะฝากที่จะเข้าเดือนกุมภานี้เป็นหนังที่น่าสนใจก็คือเรื่อง 5 centimeters per second หรือว่าชื่อภาษาไทยว่ายามซากุระร่วงโรย
อืม
อันนี้เป็นหนัง ถ้าหนังใหม่คือเป็นหนัง live action เวอร์ชันคนแสดง แต่ว่าถ้าเป็นหนังบทประพันธ์เดิมที่ตัว original เนอะเป็นแอนิเมชันความยาวอยู่ประมาณ 60 นาที 63 นาทีประมาณนี้แหละผู้กำกับก็คือมาโกโตะชินไคหรือผู้กำกับที่คนไทยอาจจะรู้จักเขา ในฐานวงกว้างหน่อยก็คือผู้กำกับเรื่อง Your Name ที่เป็น
อืม
แอนิเมชันตอนนั้นก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่ได้ผลตอบรับค่อนข้างสูง
แล้วก็มารัวๆเลย Your Name Weathering with You
อ่า
แล้วก็ Suzume
อ่า
สามเรื่อง
คือผลงานก่อนหน้านั้นของเขาอ่ะอย่าง Five Cent มันก็เป็นเรื่องแรกๆที่เขาทำขึ้นมาแล้วทำสร้างชื่อเสียงให้เขาไง
อืม
เออก็ เป็น feel โรแมนติกดราม่า แล้วก็เพลงก็จะมีความเศร้าๆ อื่นๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ไปลองดูกันได้นะครับ ก็ ตัวแอนิเมชันสามารถเข้าไปดูในโรงได้เหมือนกัน
แอนิเมชัน
จะเข้าก่อนหนังภาพยนตร์สักสัปดาห์2สัปดาห์
อ๋อ
แล้วเหมือนว่าจะมี IMAX ด้วยนะ ถ้าใครอยากดูแบบจอใหญ่
ฮะ
IMAX ของตัวแอนิเมชันน่ะเหมือนเขาจะฉายด้วยเหมือนกัน ลองดู ว่าจะฉายที่ไหน ลองติดตามข่าวอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าเชื่อว่าถ้าคนที่ไปดูวันนี้ มันคงฉายจำกัดโรงหรือจำกัดรอบมากๆอ่ะ เพราะว่าคนที่ดูอ่ะก็คงเป็นคนที่แบบ
อืม
เป็นแฟนคลับจริงๆอะไรเงี้ยที่อยากดู เพราะเอาจริงนะ สามารถดูได้ในเน็ต <laughs> ถ้าเรื่องนี้ถ้าใครไม่ดูก็สามารถแบบเปิด
อ๋ออ๋อ
YouTube ดูได้เลยอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมที่หมวกบอกว่า
Garden of Words
อืม
Garden of Words ก็เป็นอีกผลงานของ
เนี่ย
มาโคโตะชินไค
พี่อะจำชื่อจำเรื่อง 5 Centimeter เป็นเรื่องนั้นน่ะหรือจำเรื่องนั้นเป็นเรื่องนี้เออใช่แบบ
Garden น่ะเหรอ Garden มันเป็นเหมือนแบบ
ไปนั่ง
ผู้ชายกับผู้หญิงเป็นที่เป็นครูหรือเป็นอะไรปะอาชีพอะไรปะ
นั่งในกระท่อม รอรถเมล์อ่ะเออ
เป็นนั่งฝนตกแล้วก็ต้องมาหลบที่แบบศาลาพักฝน
ฝนตก นะ
ในสวนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสองคน
เป็นเรื่องของชินไคอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแรกเนอะเรื่องแรกๆเลยอะ
ใช่
อืม
ถ้าตัวของ 5 Cent มันจะเป็นเรื่องของสถานีรถไฟ ของที่นู่นซึ่งก็ เราพูดถึงเรื่องรถไฟอะไรเงี้ยนะมันก็ อิงมาจากตัวญี่ปุ่นเขาเดินทางด้วยรถไฟเยอะอะไรเงี้ย เราจะเห็นว่าเหมือนแบบหลายๆเรื่อง ที่เราเห็นได้อะ Exit 8 หรืออะไรเงี้ยมันก็จะ
อืม
อิงกับบริบทการเดินทางของเขา
อ่าฮะ
ถ้าของบ้านเราก็ต้องเป็นเรื่องขับรถ <laughs> ขับรถหลบ <laughs> ขับรถหลบเครนอะไรเงี้ย
Tomorrowland
หรือไม่ก็แบบ
อืม
อะไรวะ อีกหน่อยอาจจะมีเรื่องนี้ก็ได้นะเครนตกแล้วก็แม่งหรืออะไรตกอะไรหาเหวพัง
ก็คือ
แล้วก็ติดอยู่ในซากอะแล้วกูต้องเอาชีวิตรอด
อ๋อเป็นหนัง
ให้ได้เป็นหนัง
เป็นหนังอะไรอย่างนี้
หนังไทยยังไม่ทำ
แล้วพอรอดมาปุ๊บก็มีหลุมยุบอีกหลุมยุบ
หรือหลุมยุบ
อ่า อ่า
แล้วตัวไปอยู่ในนั้นแล้วต้องทำยังไง
อืม
Survivor ออกมาอะไรเงี้ย
อ๋อ แนะนำให้ไปดูนะเราจะได้ดู 5 cm per second version live action ได้แบบ อิน อีกรอบหนึ่ง
โอเคก็ สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ สามารถกดไลค์ Subscribe ได้นะครับหรือว่าถ้ามีเรื่องมาคอมเมนต์พูดคุยกันก็ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามไถ่กันได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ